ฮะ
อะไรนะ
ตาพลาดไปเมื่อกี้เห็นคนหมุนไปกัน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็มึนๆเออ
เออ
ไม่มีพี่ทุกอย่างคิวเป๊ะ
อ๋อโอเค
อ่า
เออพี่ตาพลาดเองใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
คิดไปเองฮะ
คิดไปเอง
คิดไปเอง
บางทีคนเราจินตนาการดี
เออนั่นไงเปียกจะไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย
อ่า แล้วมาอาบน้ำบนเวทีนั่นแหละครับผม
จะช่วยน้องหน่อยไหม จะช่วยน้องหน่อยไหม
ทุกคนสาดความรักมาให้ผม
อ่า กล้าหาญกล้าหาญตลอด
เราก็ได้ เราก็ได้รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่เหมาะกับเราแต่อย่างใด ขอบคุณครับ
กล้าหาญมากมากจริงๆเอาล่ะในช่วงนี้นะคะให้น้องๆเนี่ยพูดฝากทิ้งท้ายกันนิดนึงดีกว่าในส่วนของกิจกรรมของเรานะ Everyday I Go Green นะคะ for my world เริ่มจากอาสิงโตก่อนตรงกลาง
ครับ
เพราะเมื่อรอบที่ผ่านมาไม่ได้พูดไง ช่วงต้นไม่ได้พูดอ่านให้พูดละ
ขอบคุณสำหรับภาระหน้าที่นั้นนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเอ่อก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ พี แอนด์ จี นะครับที่ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆแบบนี้ใช่ไหมครับพี่แคนแล้วก็เอ่อเป็นกิจกรรมที่พูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เอ่ออยากจะขอฝากผลงานนะครับผมอยากฝากละครหัวใจเรือพ่วงด้วยนะฮะก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่ทุกพุธพฤหัสเลยนะครับ
อ่า
ก็ติดตามชมได้ครับ
ช่องช่องช่อง
ทางช่องห้านะครับ
อ่า นะคะติดตามได้นะคะก็อันนี้ก็คือน้องสิงโต น้องแคนบ้างน้องแคนบ้าง
ครับผมก็สำหรับโครงการนี้จริงๆเป็นโครงการที่ระดับระดับโลกเลยทีเดียวเพราะว่าคนเราอยู่บนผืนโลกเดียวกันนะฮะไม่ว่าประเทศไหนไม่มีการแบ่งแยกเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยกันรักษาโลกเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เรา
ครับ ถูกต้อง
รักษาตัวเราด้วยรักษาครอบครัวเราด้วยรักษาประเทศชาติของเราด้วย
ค่ะ
รักษาโรคเป็นโรคเหรอ
ค่ะ
ฮะ
รักษา
รักษาโลกโอเค
โรคโอเคเยี่ยม
ขอบคุณครับพี่นิวครับครับผมก็อยากจะให้ช่วยอนุรักษ์กันนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมโลกกัน
โลก ค่ะแน่นอน
ครับผม ฝากผลงานนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมฝากรายการสองรายการนะครับรายการตามติดชีวิตดาวทางช่อง X Channel ตอนสี่ทุ่มนะครับแล้วอีกรายการหนึ่งคือรายการนอกรอบครับก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับวงการบันเทิงของเราได้แหละก็มีนอกรอบเกี่ยวกับ
ค่ะ
หัวใจเรือพ่วงบ่อยมาก
นี่ผมชอบมากเลยชอบดูรายการนอกรอบมากเลย
อ่าขายของกันสุดฤทธิ์
นะครับผม
เขาอ่านเขาอ่านว่าอะไร
รายการที่ที่เปิดเพลงมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
อ่า
แรงตรงนี้แหละ
นั่นสไตล์ขับของพี่
เออแรงตรงนี้แหละ
นั่นสไตล์ขับของพี่
เอาเหรอ
เออผิดผิดผิดรายการผิด
เออ
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
รายการ
เขินนะเขิน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเตรียมกันทีหลังโอเค
เออ เออนอกรอบนี่อยากรู้ว่าอ่านว่านอกรอบได้ไหม
เออ
ได้พี่
ได้เหรอเออ
พยายามทำไมเนี่ย
ไม่อยากแตกต่างไงเออ
เออ ก็ติดตามได้สำหรับรายการของน้องแคนนะคะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษมากมายกับ
ครับผม
พี เอ็น จี ก็ได้เจอกันแน่นอน
ครับ
นะคะแล้วก็มีอะไรไหม
ฮะ
อยากมีอะไรอีกไหม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนวันนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนวันนี้
เอาโอเคน้องแคนค่ะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ อ
มาพี่ดิวบ้าง
อันนี้ย้ำก่อนย้ำอีกนิดนึงตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาและยังโหวตโหวตประเด็นฮอตสิบหกประเด็นของเราได้อยู่นะครับ
อ่ะขอใบโหวตเอาใบโหวตมาโชว์ อ่าเนี่ยโชว์โชว์โชว์ให้น้องดิวโชว์
นี่เลยนี่เลยเนี่ยทุกคนนะวันนี้นะ สองพันห้าร้อย คนเนี่ยนะครับผม
ใช่
จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการถกประเด็นนี้ว่าประเด็นไหนฮอตฮอตประเด็นไหนสำคัญ
สำคัญ
อ่ะ
และควรแก้ไขที่สุดหกประเด็น
เออ
ใช่คือเราทำคนเดียวไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้
ไงแต่ระดับโลกก็ช่วยเราได้
ใช่แล้ว
เขาทำให้มันเร็วขึ้นได้คือถ้าเราทำคนเดียวอาจจะประมาณสิบปีก็จะเสร็จ
ใช่แล้ว ถูกต้องยี่สิบเลยเอาว่าอืม
แต่ถ้าเกิดเราร่วมกันอ๋อถ้าร่วมกันอาจจะเร็วขึ้นอาจจะปีสองปีจะเห็นผลละ
ใช่แล้วครับผมอันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงคือที่ให้ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทุกข์จะเศร้าจะเหงาจะสุขจะอะไรก็ตามโลกไม่เคยทิ้งเราใต้เท้าเรายังมีพื้นดินอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ช่วยกันเห็นว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะครับผม
ค่ะ ใช่ เออ ค่ะ เลือกกันแค่ หก ข้อจาก สิบหก ประเด็นสำคัญนะคะกับ Everyday Everyday Everyday
เอ็มพีโอ
ลื่นไปไหนเนี่ย Everyday I